สวัสดีนักศึกษาวิชาชีววิทยานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของ ปฏิบัติการชีววิทยานะครับ ในวันนี้จะเป็นหน่วยแรกนะครับที่เป็นการศึกษาเกี่ยวกับ กล้องจุลทรรศน์นะครับ ก่อนอื่นเลยทางนักศึกษาจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการใช้ กล้องจุลทรรศน์ก่อนนะครับ จากภาพที่เห็นก็คือ เรามีกล้องจุลทรรศน์อยู่นะครับ จะขอแบ่งเป็นส่วนที่เป็นส่วนหัวนะครับ ก็คือส่วน head นะครับ ส่วนที่เป็น body นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นฐานนะครับ ซึ่ง ตัวของ กล้อง จุลทรรศน์นะครับ ก็จะสามารถ อธิบายได้ในส่วนต่างๆนะครับ ในส่วนแรกนี้ครับจะเป็นฐานนะครับ ฐานนี้ก็จะเป็นส่วนที่รับน้ำหนักและยึดองค์ประกอบของกล้องนะครับ ใช้ในการตั้งกล้องนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม ปรับภาพนะครับ นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับหยาบนะครับ ความหยาบนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับความละเอียดนะครับ ภาพหยาบแล้วก็ภาพ ละเอียดนะครับ นะครับ แล้วก็ ในส่วนด้านบนนี้ครับจะเป็นตัวฐานนะครับที่เราจะใช้ในการ วางตัวอย่างของเรานะครับ ก็จะมี ที่ยึดตัวอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถปรับให้ยึดกับตัวอย่างได้นะครับ ตรงนี้ครับแล้วก็จะมีเลนส์รวมแสงนะครับ เลนส์รวมแสงเนี่ยทำหน้าที่รวมแสงจาก แหล่งกำเนิดแสงข้างใต้นี้นะครับ ก็คือ เอ่อเป็น ตัว แสงนะครับ light microscope นะครับ ที่จะส่องแสงเนี่ยไปที่บริเวณเลนส์รวมแสงในส่วนนี้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นวัตถุได้ นั่นเองนะครับ เราก็จะมีตัวหนีบสไลด์นะครับ นะครับ ตัวหนีบสไลด์ก็คือตัวนี้นะครับ คอยหนีบไม่ให้ตัวอย่างเคลื่อนขยายได้นะครับ แล้วก็ ปุ่มที่ เห็นก็คือสามารถเลื่อนสไลด์ขึ้นลง ได้นะครับ เพื่อที่จะดูว่า เเรามี ตัวอย่างอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ เพื่อให้มองเห็นตัวอย่างได้ชัดเจนนะครับ นะครับ แล้วก็ปุ่มที่อยู่ข้างใต้นะครับ ปรับความเข้มแสงนะครับ ให้แสงมีความเข้มที่สว่างหรือว่า มืดลงนะครับ เพื่อให้เราเห็นวัตถุได้อย่าง ชัดเจนนะครับ แล้วก็รวมแสงไว้ที่ ในส่วนของเลนส์รวมแสงนะครับ ตรงนี้เราจะทำให้มองเห็นวัตถุได้นะครับ ถัดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเลนส์ วัตถุนะครับ หรือเลนส์ใกล้ตานะครับ ก็จะเริ่มต้น เราก็จะปรับให้อยู่ในจุดที่ เป็นเลนส์ นะครับ วัตถุเนี่ยที่เล็กที่สุดก็คือ สี่เอ็กซ์ นะครับ สูงสุดนะครับ สูงสุดก็ปรับไปเลยนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเอ็กซ์ นะครับ นี่นะครับ จะเป็นเลข หนึ่งร้อยเอ็กซ์ นะครับ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีการตั้ง นะครับ เลนส์วัตถุนะครับ เริ่มตั้งแต่ สี่เอ็กซ์ นะครับกำลังขยาย น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ปรับ ครับในส่วนของปรับหยาบนะครับ ปรับให้ลงสุดเลยนะครับ นะครับ เทคนิคในการส่องตัวอย่างให้เห็นก็คือ ปรับเลนส์ให้มีขนาดน้อยที่สุดก็คือ สี่เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ปรับฐานปรับหยาบเนี่ยให้ลง ให้ลงเตี้ยที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยปรับเลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวอย่างก็จะค่อยปรากฏชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการปรับละเอียดต่อเนื่องไป นะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับละเอียดก็จะเห็นตัวอย่างที่ชัดมากขึ้นนะครับ ถัดขึ้นมาส่วนข้างบนนะครับ ก็จะเป็น ตัว เลนส์ใกล้ตาแล้ว เลนส์ใกล้ตานี้เราก็สามารถ ปรับ ให้เห็นในส่วนของ ลักษณะตาของเรานะครับ ปรับความกว้างขยายได้ ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถส่องเข้าไป เห็นวัตถุได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกำลังขยายอยู่ที่ สิบเอ็กซ์ นะครับ สิบเอ็กซ์ ดังนั้นเลนส์ใกล้ตา แล้วก็เลนส์ใกล้วัตถุนะครับ เอากำลังขยายมาคูณกันนะครับ ก็จะเป็น กำลังขยายที่แท้จริงนะครับ ซึ่งเลนส์ใกล้ตามี สิบเอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้ผมปรับไปที่ เลนส์ใกล้วัตถุ สี่เอ็กซ์ นะครับ สี่คูณสิบ เป็น สี่สิบ นะครับ ดังนั้นเลข สี่สิบ นี่คือ ขนาดของกำลังขยายก็คือ สี่สิบ เท่านั่นเอง สี่คูณสิบ นะครับ เป็น สี่สิบ เท่านะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบโดยรวม ของตัว กล้องจุลทรรศน์นะครับ ที่เราจะใช้ในการทำปฏิบัติการ นะครับ ส่องกล้องนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาไป ดูสไลด์ตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สไลด์ถาวรนะครับ ซึ่งสไลด์ถาวรเนี่ยก็จะมีตัวอย่าง fix เอาไว้แล้ว เราสามารถนำ ตัวอย่างมาส่องกล้องดูได้เลยนะครับ กับสไลด์สดนะครับ ซึ่งนักศึกษาก็จะได้ เตรียมนะครับ ตัวอย่างสไลด์สดเพื่อทำการศึกษานะครับ อาจจะเป็นตัวอย่างที่ง่ายๆนะครับ เช่นใบพืช ใบไม้นะครับ หรือใบอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีวิธีการเตรียมสไลด์สด